ค่ะวันนี้ Aodsy Stitch จะสอนเทคนิคในการปักครอสติชนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วก็ใช้กับการปักครอสติชทุกแบบนะคะการปักครอสติชนะคะจะมี สาม เทคนิคที่จะต้องใช้นะคะอย่างแรกนะคะก็คือการเก็บปลายไหมเก็บปลายไหมนี้ก็คือจะ ใช้ทุกครั้งในการเริ่มปักครั้งแรกในการเริ่มไหมเส้นไหมนะคะเริ่ม เปลี่ยนสีไหมหรือเริ่มไหมเส้นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ จะใช้หลังจากที่ ไหมหมดเส้นหรือว่าเริ่มเปลี่ยนไหมเส้นใหม่นะคะก็จะต้องใช้การเก็บปลายไหม เพราะว่าการปักครอสติชนะคะจะไม่ใช้การผูกปมนะคะเพราะจะทำให้ มีการแบบเป็นตุ่มตะป่ำที่บนผืนผ้านะคะทำให้ไม่สวยงามแล้วก็การปักไขว้ แล้วก็การเว้นช่องเวลาที่ต้องเอ่อเว้นช่องสำหรับไหมอีกสีหนึ่งนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเอ่อ เราก็จะเริ่มเก็บปลายไหมนะคะสมมติว่าเราจะเริ่มจุดตรงนี้นะคะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะกึ่งกลางผ้า ขอพับแล้วกันนะคะจะได้ ง่าย สมมุติว่า ผ้าผืนนี้นะคะจุดกึ่งกลางผ้าคือบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ สมมติ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เราก็พลิกมาด้านนี้ แล้วเราก็ จะ ย้อนตรงนี้นะคะ เก็บปลายไหมจากตรงนี้ ขอถอยไปอีกใหม่นะคะนี่นะคะจะเห็นชัดๆนี่นะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ แล้วเราก็ ดึงไหม ไหมที่เราปักจากด้านนู้นมานะคะแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้ แล้วเราก็ ดึง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มมาจุดนี้นะคะ พลิกกลับมา นี่นะคะ คราวนี้ก็เป็นการปักไขว้นะคะ ปักไขว้เราจะไขว้ไปทางไหนก็ได้แต่ว่าต้องเป็นทิศทางเดียวกันทั้งผืนผ้านะคะ นี่นะคะ ปักไขว้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ อ่าเราขอปักไป ประมาณ สักห้าช่องแล้วเราก็จะสอนการเว้นนะคะ
ก็ไปจบที่แมนซิตี้จบเลยครับ
นี่นะคะปักไขว้ ก็จะเป็นอย่างนี้คราวนี้เเวลาเราปักทุกครั้งนะคะสักประมาณหกถึงเจ็ดช่องนะคะเราก็ควรจะปล่อยไหม แล้วก็ดึงไหมนะคะให้ไม่มีการแบบพันกันนะคะ ไม่งั้นไหมจะ บิดเป็นเกลียวแล้วไม่สวยงามนะคะและอาจจะเกิดการเป็นปุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เราก็จะอย่างนี้คราวนี้ พอเราปักห้าช่องนี้จะมาสอนวิธี เว้น เว้นสำหรับเผื่อไหมสีอื่นนะคะสมมุติว่าเราจะต้องมีการเว้นไว้สาม สามช่องนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปักไหมสีอื่นนะคะ เราก็จะต้องพลิกกลับไปด้านหลังเหมือนเดิมแล้วก็สอด ปลายเข็ม เนี่ยนะคะ ไหมนะคะไว้ที่แกนเหมือนเดิมเนี่ยนะคะแล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น แล้วก็พลิกกลับมานะคะแล้วก็นับไปสามช่อง สมมติว่าสามช่องก็คือตรง ในสามช่องนะคะเราก็ ดึงเข็มขึ้นมา นี่นะคะแล้วก็เริ่มปักใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะข้างหน้า ด้านหลังเราก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ทีนี้พอเราปักไป เดี๋ยวเราจะปักไปอีกสัก สามช่องนะคะ แล้วเราก็ จะพอนะคะก็จะสอนวิธีเก็บปลายไหมอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะนี่เราเสร็จแล้วนี่เราจะจบการปักแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะกัน อาจจะเป็นเพราะว่าได้หมดหรือว่าเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะเราก็จะต้องเก็บปลายไหมเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ เย็บย้อน ไปที่แกนนะคะ ที่เอ่อแกนแล้วก็ให้ติด ผ้าด้วยนะคะแล้วก็ไหมที่เราปักไว้ของเดิม แล้วก็ย้อนไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยเผื่อ เหลือปลายไว้นิดนึง กันลุ่ยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะส่วน นี่นะคะแล้วส่วนอันนี้นะคะที่มันเลยมาเยอะมากเกินเราก็ ตัดเพื่อความสวยงาม นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ ค่ะเทคนิคอันนี้นะคะสามารถใช้ได้กับงานครอสติชทุกลายนะคะเราสามารถ นำเทคนิคนี้มาใช้ได้เลยนะคะส่วนคราวหน้านะคะเราก็จะสอนเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะคะในการปักนะคะเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ